สบายดีพี่น้องมื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับน้องอ้วงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสิพาไปตำมะม่วงกินเนาะพี่น้องบ่แม่นตำเลยเนาะพาเอากินนี่เฮาตำเนาะพี่น้องแต่ นางตี้แล้วว่าเรากินบ่อิ่มเนาะพี่น้องเราก็เลยไปเอาอีกสามหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ เด้นี่ เราสิพาจำแจ่วเอาเนาะพี่น้องเฮาก็ยังอยากกินอยู่เนาะพี่น้องเนาะกินต่อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปกินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราเฮ็ดก่อนเนาะเรายังตำแจ่วเนาะ แจ่วลาวเนาะพี่น้อง ไอ้ยังใส่หมกเพชรอ่ะสบายดีแน่นางตี
สบายดี
อ่า เราเฮ็ดแจ่วแล้วพี่น้องเนาะ ใส่บักเพชรแล้วก็ข้าวคั่ว ผงชูรสพี่น้องแป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีปลาแดะเสียดายเนาะพี่น้องเราบ่ได้ซื้อมาเนาะวันนี้เราก็ไปตลาดอยู่แต่เราบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้อง กินแจ่วพงเอาก็ได้ หรือว่าสิเฮ็ดแนวใด น้ำตาลเราก็ มีอยู่น้ำตาล โอ้น้ำตาลก็หมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือเนาะ จำแจ่วพงเอาพี่น้องจะหน่อยเราสิไปกินนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลยพี่น้อง นี่เนาะแจ่วพี่น้อง ขี้สูบพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวโซหน้าแจ่วให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
ฮ่า
อืมแจ่วขี้สูบเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้อง
กระแทงเนาะ แถวนี้
กำลังพานะพี่น้องน้ำลายแตกเลยพี่น้องเว้ย สองเทื่อกินเมี่ยงมื้อนี้เนาะพี่น้อง จวดๆพี่น้องมากินนำกันยั่วๆเนาะพี่น้องเนาะ มามากินนำกันเนาะพี่น้อง โอ้ย บักใหญ่ๆพี่น้อง เห็นในใด
เจ้าเจ้า งงงออก
อืม
กระจาก
แซ่บ แซ่บบ่ติ
แซ่บ
กินกินนี่บ่อิ่มเลยพี่น้อง อืมมากินนำกันนะพี่น้องเนาะ
เยี่ยมกัน
อืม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 
ฮะ อะเยอะ
อืม ไป
เออไม่
อืม
ถ้าจะอะไร
อืม
ไอ้
กูจรนาก็
ไอ้ไก่
อืม
ไอ้ไก่
แซ่บ
มาห้ามแม่มาห้ามมาจอ
ไอ้ไก่
อืม
ไอ้ไก่ ลักลักบน พี่น้องแก้ว
อืม อืมพี่น้องไก่สิหมดเลยเนาะพี่น้องเกลี้ยงเลยพี่น้องถ้าเขามีเรามาซากันไปเนาะสบายดีค่ะมี
ไปดี
เรามาแต่ดินเนาะพี่น้อง <laughs> เราบ่ฮู้จะมาเอากินแมงนะ มาซาอดเอาเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดได้ได แหมพี่น้อง อืม อยาก อืม อืม เจ้าอืมอืม
จริงจังนะ บ้า
อร่อย
ไปเอาที่นี่
กินคำโตๆอืม อืม คำโตๆคำนี้
นั่นเจ้า
กินอะ
กินเจ้าเอ้า เจ้าทางเจ้า มันเจ้าคือ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้องอ้วนขอจบสำนี้นะพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องพี่น้อง ถ้ามาคลิปน้องอ้วนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนได้คลิปคลิปต่อต่อไปพี่น้องใครอยากให้น้องอ้วนให้คลิปแบบใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ช่องปุรินได้เลยพี่น้องอ่ะบ๊ายบายตี
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะมี
ลาก่อน
บ๊ายบาย